สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านหนังสือกันนะคะโบทใช้เว็บ Learn English Through Story เว็บนี้เนี่ยยังใช้สอนนักเรียนอยู่นะคะ มีเรื่องสั้นให้อ่านเยอะเลยนะคะ นักเรียนโบทก็อ่านกันสนุกสนาน เรื่องนี้โบทได้อ่านในช่องที่อ่านภาษาอังกฤษอย่างเดียวไปแล้วนะคะ แล้วนักเรียนโบทก็มีอ่านส่งการบ้านมาบ้างนะ วันนี้มาอ่านกับโอ๊ตนะคะ ความยากของเรื่องนี้คือ ออกเสียงตัว L กับตัว R ลิ้นพันกันไปหมดเลยจ้า ออกยากนะคะ The umbrella ถ้าตัวเดียวก็ออกได้ง่ายๆใช่ umbrella แต่ในเรื่องนี้มีคำว่า umbrella เยอะมากเลยอะโบ๊ทอ่านไปอ่านมา งง <laughs> เวลาเราอ่านเสียงภาษาอังกฤษนะคะ พยายามให้มีความต่างตัว L กับตัว R นะคะ ตัว R เราออกเสียงเนี่ย ไม่ต้องถึงกับกระดกลิ้นเหมือนรอเรือนะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะ คุณลองไปหาฟังฝรั่งเขาพูดดู หลายๆ ครั้งเนี่ยพอได้ยินเสียงรอเรือ กระดกลิ้นชัดแจ๋วแทนตัว R เนี่ย นึกถึงคนที่พูดภาษาสเปนกับคนอินเดียนะคะ เขาก็จะออกชัดขนาดนั้น แต่ฝรั่งเขาไม่ได้ออกชัดแบบนั้นหรอกนะคะ มาอ่านกันเลยละกัน It is raining. The sky gray. Carla goes to the market. She looks at the umbrella. She likes a red umbrella. It's very smart. It costs ten dollars. Carla is a student. She doesn't have much money. I can give you seven dollars for the umbrella. Okay, young lady, this is your lucky day. Give me seven dollars. The umbrella is yours. คาร่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ในวันฝนตก ท้องฟ้าก็ไม่ได้สดใสไง ท้องฟ้าสีเทาก็คือเป็นสีเมฆสีหม่นนะคะ คาร่าก็ไปตลาด แล้วฝนก็ตกลงมา ก็เลยไปที่ร้านขายร่ม ราคาร่มเนี่ยราคาสิบเหรียญ แต่คาร่ามีเงินน้อยอะคาร่าก็ตอบแม่ค้าว่าเจ็ดเหรียญได้ไหมคะ แม่ค้าบอกได้เลยวันนี้เป็นวันโชคดีของเธอเจ็ดเหรียญก็ได้จ้า คาร่าก็เลือกร่มสีแดงมาหนึ่งคัน ตามภาพนี้นะคะ This is my lucky day, says Kara. She holds the red umbrella above her head. The rain falls on the umbrella. Kara goes to a cake shop. She wants to buy some cakes. Her little brother loves cakes. She goes into the shop. She leaves her red umbrella near the door.
It is quiet inside the shop. Kara chooses three small cakes. She talks to the shop assistant. A customer is leaving the shop. She's a young woman. She is holding a cake box. หลังจากที่ซื้อร่มได้แล้วเนี่ย คาร่าก็เดินไปที่ร้านขายเค้ก เพราะว่าน้องชายชอบกิน คาร่าก็ไปซื้อเค้กให้น้องชายนั่นเองนะคะ พอเดินเข้าไปในร้านเนี่ย เงียบ ในร้านมีลูกค้าอยู่แหละ คนหนึ่ง คาร่าก็เดินไปเลือกซื้อเค้กสามชิ้นแล้วก็ไปจ่ายเงินนะคะ ขณะที่คาร่าจ่ายเงินเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินออกจากร้านนั่นเอง เขาก็ถือกล่องเค้กด้วยแต่คาร่าก็ไม่ได้มองอะไร ตอนที่เข้ามาในร้านคาร่าเอาร่มสีแดงเนี่ย เอาวางไว้ใกล้กับประตูนั่นเองนะคะ จากในภาพก็จะเห็นว่ามีกล่องมีตะกร้าภาชนะนะใส่ร่มนะคะ ผู้หญิงคนที่เดินออกไปนั้นเป็นใคร <laughs> ตอนท้ายนะคะ ทุกคนจะรู้ว่าตอนท้าย Kara is going to leave the shop, but where is her umbrella? There is one umbrella near the door. It is not a red umbrella. It is not Kara's umbrella. This umbrella is old and black. It has a pattern of yellow ducks. It is not smart. Kara takes the umbrella. This is not my lucky day, Kara says. Kara walks to the town square. A young man speaks to her. Hello, a young man says. He smiles. Kara does not know this young man. She walks away quickly. The young man is following Kara. <laughs> เราจะอ่านเป็น Kara Kara ตัว R ตัว L เนี่ยยากมากนะคะในการออกเสียงในการฝึกภาษาอังกฤษของเรานะ She walks into a crowd of people. Crowd ไม่ใช่ cow นะ ถ้า cow อย่างนี้นี่เป็นวัวเลยนะ นี่มีตัว R ควบกล้ำด้วยนะ Crowd, a crowd of people. The young man follows the black and yellow umbrella. Hello, wait, a young man says. โป๊ดลืมบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ เขาใช้คำว่า it is smart, it is not smart เขาหมายถึงว่าร่มอันเนี้ยดูดี ดูสวย คือคาร่าเขาชอบในสายตาเขาไง ใช้คำว่า smart คาร่าก็ซื้อขนมโค้งขนมเค้กเสร็จเรียบร้อยก็จะเดินออกจากร้าน อ้าว ร่มหายจ้า ร่มฉันไปไหนเนี่ย เหลืออยู่คันเดียวเนี่ย ซึ่งไม่ใช่ร่มฉันเลยเนี่ย เป็นสีดำลายเป็ดอะใครเอาร่มฉันไป สลับร่มกันแล้ว คาร่าก็หยิบร่มสีดำลายเป็ดมา แล้วก็พูดกับตัวเองว่า วันนี้ไม่ใช่วันโชคดีของฉันสักหน่อย ก็มีคนเอามาสลับร่มไงร่มเพิ่งซื้อมาใหม่แท้ๆไง คาร่าก็เลยเดินเข้าไปในเมืองนะคะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนเรียกคาร่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็ยิ้มให้คาร่าไม่รู้จักก็รีบเดินหนีนะ แต่ผู้ชายคนนั้นก็ยังคงตามคาร่าไปอีก แล้วก็ตะโกนบอกให้คาร่าหยุดด้วยนะคะ Kara turns. She looks at the young man. She's angry. Go away, she says. The young man is sad. Marisa, I'm sorry, he says. I'm very late. คาร่าก็หันมาแล้วก็โกรธมากแล้วก็ไล่ไล่ให้ผู้ชายคนนั้นไปซะ แต่ผู้ชายคนนั้นบอกมาริสาขอโทษนะ ผมมาสายนะคะ มาช้า ผู้ชายคนนั้นนึกว่าซาร่าเป็นมาริสาไง I'm not Marisa, Kara shouts. You are not Marisa, says the young man. He points at the black umbrella with yellow ducks. That's her umbrella. Oh, says Kara. Who is Marisa? I don't know Marisa, says the young man. I'm going to meet her. We are going to have coffee. It is my cousin's idea. Marisa works with my cousin. I'm not Marisa, says Kara again. My cousin has a photo of Marisa, says the young man. She's tall. You're tall. Her hair is short and dark. Your hair is short and dark. In the photo, she has an umbrella. It's a black umbrella with yellow ducks. You have a black umbrella with yellow ducks. <laughs> Kara looks up at the umbrella. Marisa is a thief, she thinks. She has my new red umbrella. Kara is angry again. Please don't be angry, said the young man. <laughs> ปวดลืมตัว S ไปแล้ว Says the young man. He looks at his watch. It's three o'clock. Marisa's got to work at two thirty. I can't meet her now. It's too late. He smiles at Kara. Let's have coffee together, he says. Kara thinks for a moment. Okay, she says. <laughs> Let's go to my aunt's cafe. The young man smiles again. That will be great, he says. My name is Paul. I'm a law student, third year. A young man says. I'm Kara. I'm a student too. I'm studying science, Kara says. ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคิดว่าคาร่าเป็นมาริสาเพราะว่า มีรูปภาพจากญาติ ญาติอยากจะให้รู้จักกัน เผื่อจะคบหากันเป็นแฟนกันเงี้ย ทางผู้ชายก็ไม่เคยเห็นไง จำได้แต่ในรูปภาพว่าเออมีร่มสีดำลายเป็ดก็มาเจอคาร่าขึ้นมาเนี่ย ก็เลยเข้าใจผิด แล้วทรงผมก็เหมือนกัน มีความสูงเหมือนกันอีก ก็เลยคิดว่าใช่ คาร่าก็บอกฉันไม่ใช่นะ มาริสาเป็นใคร ฉันไม่รู้จัก ผู้ชายก็บอกฉันก็ไม่รู้จัก ฉันมีแต่รูปเนี่ยญาติให้มา คาร่านึกในใจ อ๋อ มาริสาเนี่ยเป็นขโมยเอาร่มฉันไปเนี่ย จากที่ผู้ชายอธิบายแล้วก็ให้ดูรูปไง ร่มคันที่คาร่าถืออยู่เป็นร่มของมาริสาไง เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เดินออกจากร้านเค้กไปนั่นไงคะ คือมาริสาจ้า <laughs> เราต้องหัดคิดนะ หัดคิด เพราะว่าเขามีภาพให้ดูอันนี้จะง่ายหน่อยไง ว่าเหตุการณ์มันคืออะไรนะ สรุปเสร็จสรรพเขาก็คุยกันสองคนนี้เนี่ย แล้วผู้ชายก็บอกว่าใจเย็นๆ อย่าเพิ่งโกรธ มาริซ่าเนี่ยเข้าทำงานไปแล้วสองโมงครึ่งแล้วตอนนี้มันสามโมงแล้ว จะไปพบก็ไม่ได้แล้วงั้น ไปดื่มกาแฟกันไหมล่ะ คาร่าก็คิดแป๊บนึงอะไปก็ได้ ไปร้านของป้าฉันละกัน สองคนก็ไปที่ร้านป้าไปดื่มกาแฟก็ก็แนะนำตัวกัน พอก็แนะนำตัวว่าเออเป็นนักเรียนกฎหมายนะ อยู่ปีสาม คาร่าก็บอกเออฉันก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน เรียนวิทยาศาสตร์ Kara sits in the cafe with Paul. They drink coffee. They talk. They laugh and talk. Suddenly Kara jumps up. Oh no, she says. It's late. I must go home. I must study. I'm going to have an exam tomorrow. Good luck. Will you meet me again? Paul says. Yes, that's very nice. Kara says. It is almost dark. The town square is quiet. Kara sees a tall young woman. The woman has short dark hair. She has a small umbrella. It is a red umbrella. The young woman is Marisa. Marisa sees the old black umbrella with yellow ducks. She's worried. Suddenly, her face is red. Don't worry, says Kara. Keep my red umbrella. I like this umbrella. It's a lucky umbrella. This is my lucky day. The rain falls on the umbrellas. Kara smiles. Then she runs home. เมื่อคาร่ากับพอเข้าไปอยู่ในร้านกาแฟของป้าคาร่าเนี่ย สองคนก็ดื่มกาแฟกันไปคุยกันไป หัวเราะกันไปก็นุ่งกันนิ่งกุ๊กกิ๊กทำความรู้จักกันเหมือนจะเข้ากันได้ดีนะ สักพักหนึ่งคาร่าก็ลุกพรวดขึ้นมา ตายแล้ว มันดึกแล้วเนี่ย ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ พอต้องไปเตรียมอ่านหนังสือสอบพรุ่งนี้ ทางพอก็ให้ คำอวยพรเออโชคดีแล้วกันนะ แล้วเราจะเจอกันอีกไหมล่ะ คาร่าตอบว่าเจอสิเจอสิแต่ตอนนี้ ฉันต้องกลับบ้านก่อนนะสองคนก็แยกย้ายกัน ในขณะที่คาร่ากำลัง เดินอยู่บนถนนนะเดี๋ยวในเมืองนั่นนะเมืองมันเงียบมากแล้วก็ มันเริ่มมืดแล้วไง ร้านค้าอะไรก็เก็บกลับกันไปหมดแล้วเนี่ย คาร่าก็เห็นผู้หญิง ผมสั้นตัวสูงคนหนึ่งถือร่มสีแดงของคาร่านั่นเอง นึกในใจผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือมาริสาแน่ๆเลยเนี่ย เพราะว่านั่นคือร่มของฉัน มาริสาก็เห็นคาร่าไง เพราะว่ามาริสาเห็นร่ม ก็เริ่มกังวลไง ไปขโมยร่มเขามาไง แล้วก็ หน้าก็เริ่มแดง กลัว คาร่าก็เข้าไปคุยด้วยว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอเก็บร่มไว้เถอะ ฉันชอบร่มคันนี้แล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก วันนี้เป็นวันโชคดีของฉัน แล้วฝนก็ตกโปรยปราย ลงมาที่ร่มของสองคันนั้น คาร่าก็ยิ้มแล้วก็วิ่งกลับบ้าน จบจ้า <laughs> ฝึกกันไปนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ อ่านเรื่องพยายามออกเสียงคำ ควบกล้ำตัวท้าย ตัวลิงก์นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่อง เก็บคำศัพท์ใหม่ๆไปด้วยนะ ในขณะที่อ่านเนี่ย ไปแล้ว บาย